สวัสดีครับ วันนี้อยู่นครสวรรค์อำเภอไพศาลี อะไรบ้านอะไรบ้านข่อยนี่
ครับตำบลวังข่อย
บนวังข่อยนะครับ มาแปลงขานิว376ตัวนี้เป็นรอบ เกียร์ตัวนี้เช็ครอบแล้วครับ เป็น อะไรนะ ไฟบินหมุนตัวนี้5รอบได้สเตอร์1รอบนะครับ ตัวหนึ่งเราก็ถามว่าทำไมมันถึง ตัวนี้ทำไมถึงขับหนักกว่าอีกตัวหนึ่งก็เพราะว่าใบสีมันต่างกันครับ ง่ายๆ ตัวนี้หยาบกว่า นะก็จะแปลงขา สภาพก็เป็นยังไงก็มีรอยของโซ่ตี โซ่เหวี่ยง ลูกปืนน่าจะแตกลูกปืนตัวเนี้ยตัวเล็กเนี่ย แล้วมันเหวี่ยงโซ่เข้ามาช่วงที่ขาเขี่ยมันเหวี่ยงเข้ามาแล้วทำให้โซ่เบียดเข้าไป มันช้าใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวแปลงขาไปก็จะเป็นคนละเรื่องกันเลย หนังคนละโรง อันนี้ ตอนแรกจีบให้อยู่นะครับ เนี่ยไอชุดขาเขี่ยขาหลังเนี่ยแต่เขาบอกว่าจะไว้เป็นอะไรว่างั้น ไว้เป็นอะไรนะครับ ไว้เป็นอะไรเห็นมีคนถามหาอยู่นะ มีคนถามหาอยู่ อันนี้เป็นรุ่นหนีบข้างนะครับรุ่นหนีบข้าง นะครับ ก็เราทำเฉพาะชุดมัดอย่างเดียวครับ <laughs> อย่างอื่นไม่ต้องสนใจ ไม่ใช่เราทำขาเขี่ยอย่างเดียวไม่ได้ชุดมัด <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอดูต่อไป อ่ะหลังจากที่เราขึ้นโครงเสร็จแล้วนะครับเราต้องมาตั้งศูนย์ เดี๋ยวดูนี่ก่อนเราจับฉากยังไงเอานะเอาฉากมาวาง ไม่ใช่มาฝากฉากวางเฉยๆนะ นี่ต้องเอาฉากใหญ่อย่างงี้นะ
จับเลยนะครับนี่ครับ
จับชนนี่นะเป๊ะนะครับแล้วเราก็ ดูว่าตัวเนี่ยมันได้ฉากไหมเดี๋ยวเราพอเราได้ฉากนี้เราก็จะวัดตัวนี้ดูตัวนี้ ตอนนครสวรรค์ที่ไร คิดไว้เลยตลอดเลยว่ามันต้องได้ตั้งศูนย์ใหม่แท้ๆ
42 ครึ่ง โอ้โห
วัด
40.5
หายไป2 เซน
เอียงมา2 เซนครับต้องดึงถอยหลัง
ดึงมาหน้า2 เซนนะแล้วดึงไปข้างหลังให้มันได้ฉาก
ดึงไปข้างหลัง ดึงไปข้างหลัง2 เซน
เนี่ยนะมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แหละ ใช้โหดจริงๆนะครับ
ได้อยู่ครับ
ขณะนี้เวลา 13:48 น.เสร็จแล้วโอ้โหไวมาก <laughs> มาทำ2 คนครับเลยเร็วนะ นี่ได้ลวดเชื่อมดีๆใช้นะครับนี่ราคาถูก กล่องละ 1,300 บาท กดใต้ตะกร้าได้เลยครับผม <laughs> นะครับแผลเชื่อมสวยๆ งานได้เยอะครับลดต้นทุนเพิ่มรายได้ นี่ก็เสร็จแล้ว ลองเชือกก็เสร็จแล้ว ลองเชือกก็เสร็จแล้ว นู้นอยู่ข้างในนะครับ ลองเชือก ขาเขี่ยก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเทส โอเคนะ เดี๋ยวไปลองกัน อ่ะ ลูกค้าจะลองครับ จะลองเป็นแถวยาวๆนะ ไพศาลีนะครับ จะลองวิ่งดูเป็นยังไง วิ่งช้าๆ เร็วๆเลย ก้อนแรกออกมาเป็นยังไง สะโป๊ะสะโป๊ะ ยังไม่สวยยังไม่สวย โอ้ นี่ขึ้นล่องเชือกแล้วนี่ ต้องขันเข้าอีก ต้องขันเข้าอีก เกือบสุดอะ
มันตรงไปถึงนู่น
เออ ก้อนก็ตรงอยู่นะ นะ มันไม่เสมอเนาะ โอ้ สวยเลย สวยเลย ลองเชือกขึ้น สวยดี ตรงดี ได้อยู่ นี่ ตอนนี้ตรงเลย แต่ว่าฟางเข้าในร่องเชือกขึ้นแล้ว นี่เริ่มเรียบแล้วนะนี่
เพราะว่ามันฟูไง เราสลัดให้มันนั่น แล้วฟางป่นมันขึ้นมันจะฟู มันก็อาจจะดูนั่น
ลองโยนปึ๊กไหม
นั่นอยู่
ไม่ต้องมีตัวดักแล้ว <laughs> ถอดตัวดักออก ประหยัดเบาเครื่อง
แต่คันนี้มันจะ ถ้าอัดฟางขึ้น ที่ถึงขนาดนี้
อัดคันเยอะยกหนักตายเลย
นั่นดิ มันถึงนึกอยากพูดว่าใส่เหล็ก นึกอยากจะใส่เหล็กอยู่ เพราะว่าให้มันลื่น ใช่ ให้มันลื่นรีบออกเลย
ใช่
เพราะว่าเราบีบให้แน่นเลย
ดัน
เราบีบให้ตึงเลย
ครับ
กดให้ตึงเลย ทีนี้ให้มันรีดออก
โอเค โอเค ได้แล้ว